กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ Sawat Tasila ศูนย์หกแปด ครั้งที่ ห้าสิบหก ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบหก ที่ข้าพเจ้านาย Sawat Tasila ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรัง ปารินิพุโต คุเนหิธรามาโนธานีปารมีหิ แต่จะจะทิสติยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจรามิโสตินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชาสา สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิการตะเนจันตาลิเกวิมาเน ทีเประเท จักขหาเม ตรุวนาคาเน เคหวตุมิเคเต ภุมาจยันตุเทวะ ชลทลวิสเมยกคันทปนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมพทันตา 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดติรัตนามะตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนาภูตาสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนาภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนาภูตาสุสีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตคุณโยวคสัพปวัตตังอัสสุมิตยัมหิปิตเทวายถาทิทันเทเอกังวินาตาทิตาเรสมาสัมภเวนะโลเกกถาจิจาจิเรนจปตุภูตังคัมภีระ ญาณวิสยังอติทุตถสัตถังวินโยหิปันทิตาชเนหิวิชัญญรูปังโรกัมหิเกหิกิกทันจุปลัพพนียังเกสันจิสุตุวิธิตังคุณกายตายานาเมหิเยวชนตายะสุวิสุตัมปีสมุปัสสตังมนสิสุทธะปสาทฐานังปุญญติกานามาสมุตตมะ ปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนมุขาสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจเขกิริยายุปนิสยัตถังสัมมากิเลส มละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมนียเมวะตสมาหิตังติรตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวัง ขณเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันนกิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถากุสเตนะสุขี สุกเต นะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจาสทาปิสุวัตถิโหตุโยเจทธรรมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตาโสปนิสยาจยายายัมปีโหตุวัตุตเยปริจิโตสุปสาทการโร มนาการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปกัตโตสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกาสนาทันจวินายกันจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตสาสัตถุทเสสีโลกัสสวิสุทธิมักกังนิยานิโกธรรมทรัสสาธาเร สาตาวโหสันติกโรสุกิโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ สัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกาสปาปูปะกิเลสเขตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจาสวาคาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนโต เก้าบทสวดมโนการอัตถกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทานโมมหาสังคสาปิวิสุทธสีรทิฏฐิโนนะโมโอมตายารัตถสะ รัตนัตยสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตุตยัสสปินะโมการปภาเวนวิคัจฉันตุอุปัทวานโมการุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการสเตเชนวิธิมหิโหมิเตชวา